เถียงกับนักปราชญ์ยังได้ความรู้กลับมา เถียงกับคนโง่มันเสียเวลา แถมบ่ได้อิหยังเลยหวดหวด สวัสดีครับหนุ่มอุบลคนชุมพรครับผม โอ้ย มื้อนี้พามาไอ้ เคลียร์ไอ้ ฟางเคลียร์ไอ้อิหยังนะครับที่ว่าไอ้เอามากบไก่มันเคลียร์ออก มันแห้งมันแล้งหลายพี่น้องมาเคลียร์ให้มัน อย่ามันตายครับไผ่ ไผ่กิมซุ่งครับ ที่ถ่ายเบิ่งแต่คลิปก่อนๆพุ่นล่ะครับ ผมก็เอามาไอ้อันนี้นั่นล่ะนี่ ไก่มันเคลียร์ออกเนาะแล้วมัน มาเคลียร์กบโคนมัน อย่ามันตายพี่น้องโอ้ย แห้งแล้งครับพี่น้องเอ้ย มันมีน้ำหดสำคัญนะ อยู่ไสอากาศเป็นจั่งใดแน่เนาะ ชุมพรแล้งแบบคักเลยครับผม แฮ่งอยู่เทิงเขาจั่งซี้โอ้โหเรียบร้อยเลย เลยพามาเคลียร์ไอ้ ที่ผมเอากบ ผมมาเคลียร์เทื่อนึงอะล่ะไก่มัน ให้มันชุ่มชุ่มไว้ครับผม มาลุ้นกันนะ ว่า หน้าฝนมันสิออกไอ้หน่อหลายบ่ ลูกน้องผม เคลียร์อยู่หั่นล่ะ ชุมพรแล้งคักพี่น้องเอ้ย แห้งแล้งคัก มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวดอก หามาเบิ่งสวน ชมสวน คุยนำ เฮ็ดนำคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้บ่เคลียร์ หนา ไก่ก็ดื้อ ดื้อดื้อดื้อ จั่งใดก็คอมเมนต์ มาคุยกันเด้อครับ อากาศ เป็นจั่งใด ชุมพรแห้งแล้งคัก ตอนนี้มีแนวครอบบ่เคลียร์ปานใด หลายกอ น้ำก็บ่สุก โอ้สุกอยู่พี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้ละ แต่ราคาลงช่วง หลาย หลายกอพี่น้อง <laughs> ลูกสาวหล่า ลูกสาวใหญ่ มีน้อง มีน้องอยู่กับพ่อ ให้มาคุยกันครับบัดนี้ ว่าไอ้ ผู้ใดเคยเข้าไปไอ้ โปรโมทช่อง ใน TikTok หรือในไอ้ โอ้ย มึงสิบอก พี่บอกกัน <laughs> นี่บอกดีแล้วพี่น้อง ลูกสาวบ่ยอม เออ ว่าไอ้เคยไป โปรโมทใน TikTok หรือใน เว็บไซต์ไอ้ พันทิปบ่ครับ ผมเข้าไปไอ้เว็บไซต์ในพันทิป ผมเข้าไปไอ้ สมัคร สมาชิกกันละแต่ผมบ่ได้ หมู่หมู่รุ่นน้องมันแนะนำว่า ก่อนสิเฮ็ดอิหยังอ่ะ เข้าไปอ่านมึงคอมเมนต์ก่อนอู้ ไอ้มันเว็บไซต์แบบว่าเว็บไซต์ไฮโซเขาเนาะครับเนาะ เว็บไซต์พันทิปผมก็งูๆปลาๆผมก็แต่ในใจผมอ่ะ ผมเบิ่งอาจารย์ผู้หนึ่งเพิ่นสอนนะ ว่าการโปรโมทช่องโปรโมท ในแบบใดใดแน่แบบว่าโปรโมทฟรีนะครับมันก็ไอ้มี TikTok แล้วก็ไอ้อิหยังอีกไอ้ อิหยัง ใน Facebook เขาก็โปรโมทได้ในไอ้ เพจที่เขาตั้งกับอันนี้ได้แล้วก็ในไอ้ อีกอันหนึ่งเป็นเป็นเว็บใหญ่เป็นเว็บไอ้ เว็บไซต์พันทิปก็สิฮู้ๆกันตัวเว็บไซต์พวก ไฮโซจักหน่อยคน ดารงดาราหยังผมเข้าดีแล้วในในใจผมอ่ะผมอยากไป ไปไปอันนี้มันก็ หลายๆอย่างง่ายก็บ่ง่ายหรอกก็ยาก แต่น้องก็สอนผมผมก็เข้าไปกับเพจได้นะคล้ายๆกับไอ้ Facebook กันละ เฮาก็ไปเฮาก็ เขียนโอ้ย สิได้บอกว่าสิได้หยอกกับหมาบุนี่ โห เฮาก็เขียน วันนี้เฮาก็โพสต์แต่ในกระทู้ แต่ในเว็บไซต์พันทิปเขาเอิ้นว่าตั้งกระทู้ เฮาก็ไอ้บรรยายหัวข้อเฮาจั่งซั้นนะ ในใจผมคิดผมก็อยากไปเฮ็ดเด้ แต่ผมไปอ่านในคอมเมนต์อู้เขาว่ากันยับเลยพี่น้องด่ากันแบบ แบบคักๆเลยด่าแบบโอ้ยโอ้ยโอ้ย อิหยังเนาะ ม่วนแฮงเลยพี่น้อง เพิ่นโอ้ยเพิ่น หวงของเบิดเท่านั้นนั่น นั่นล่ะครับไผมีความ ที่เคยเข้าไป ว่ากัน ไม่น้อยก็หลุด ไผเคยไอ้ไปแล้วก็ไอ้ มาเว้าสู่ฟังให้เด้อครับโอ้ยมาไม่น้อยหมาหยอกหมาเฮ็ดตกหัน ไม่ไม่แต่พี่น้องนี่เป็นหัวเหล็กหัวเหล็ก ไปเข้าไปก็มาแนะนำเคยมาแนะนำเด้อครับว่าไปโปรโมทแบบใดได้แน่ ไปโปรโมทที่ที่ที่ผมรู้คือโปรโมทใน TikTok แล้วก็ในไอ้ Facebook แล้วก็ในเพจที่เราตั้ง แล้วก็ไอ้ เว็บไซต์พันทิปและเว็บไซต์ใหญ่ผมเข้าไปอ่าน หมู่มันว่าก่อนเฮ็ดอิหยังอะ เข้าไปอ่านคอมเมนต์ก่อนอิหยังมันว่าก่อนมันว่านะ ผมเข้าไปโอ้ ด่ากันแบบคักคือกันเนาะ ผมก็บ่รู้หรอกว่าผมก็ไอ้ลองไอ้ ไปไอ้ เข้าไปเบิ่งเนาะ ในใจผมผมบ่รู้ผมก็เฮ็ดเลยแหล้วคิดว่า แต่ดีบังเอิญมันมาพอดีเนาะ ก็ไปขอคำแนะนำนะ แล้วครับไผมีความ รู้ในเรื่องการโปรโมทช่องแบบใดแบบใดก็มา คอมเมนต์มาแนะนำให้ผมฟังให้ผมรู้นำเด้อครับ ผมก็อยากไปโปรโมทอันนี้ผมก็บ่ได้ไปไปโปรโมทอิหยังดอกผมก็แค่ไอ้ แค่วางลิงก์ไว้ซื่อคำเว้าคำจาก็สิบ่ดี เพราะว่าความรู้เราบ่ค่อยมีบ่ค่อยหลายนะแม่นบ่พี่น้อง แม่นเนาะ ผมก็อยากมาขอคำแนะนำเนาะเพราะว่าเรา สิปกคอยปกครองกันไปไผมีความรู้ด้านใด เราก็มาให้ความ ปรึกษากัน แต่ผมก็ว่ามันสิบ่ดีคือว่าแต่มันก็ดี แต่สำหรับไอ้อันนี้แต่ คันบ่นี่หมู่มันน่าสิว่า ได้อยู่ดอกแบบนี้มันไม่มีแต่ห้ามนะผมเลยบ่กล้า ในใจผมผมก็บ่มีความรู้อิหยังเนาะผมก็อยากไปโปรโมท <laughs> ว่าอยากให้ช่องเจ้าของมันได้ อันนี้ไวๆวันต่อไปบอกตามความเป็นจริงเนาะ แต่ก็ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าพี่น้องผมว่าเนาะ บ่ต้องไปไอ้ แล่น อันนี้ปานนั้นดอก คันมันบ่ตกก็ดีไปคันมันตกก็สิเจ็บแม่นบ่พี่น้องคันแล่นเร็วหลาย ไปตามขั้นตอนไปบ้านนั้นบ้านนี้แล้วก็สิมาแนะนำนำเด้อครับเด้อ ที่ เฮาไปคอมเมนต์ ด้านบ้านนั้นบ้านนี้เพิ่นก็มาสู่บ้านล่ะครับ นี่ครับที่สำคัญเฮาอย่าเฮาอย่าขี้คร้าน เฮาอย่าขี้คร้านไอ้ตอบคอมเมนต์อย่าขี้คร้านที่ไป เล่นบ้าน หมู่ ที่ว่าเฮ็ด YouTube นำกัน ไปเถอะครับไปคันมีเวลาหรอกว่าคันบ่มีเวลาก็บ่เป็นหยัง ถ้ามีเวลาก็ไปมาหาสู่กันธรรมดานี่ล่ะ ไปเล่นกันไปนี่กัน คนเฮาไปหากันเฮาก็ต้องมาล่ะพี่น้องเอาอีหลี ผมเห็นใน หลายๆเจ้า แบบว่า ผมนึกว่าผมบ่ได้ติดตามเพิ่นผมก็ลองเข้าไปเบิ่ง ก็ติดตามก็คือว่าช่วงนี้ YouTube มันเป็นหยังบุนี่ผมก็บ่รู้คือกันเห็นผมก็เข้าไปเบิ่งในไอ้ อันนี้มันเป็นไอ้ขนาดเรากดติดตามแล้วแม่นบ่มันก็ยังมีปุ่มแดงๆเข้า แดงๆว่าเราบ่ทันได้ติดตามแต่เราเข้าไปเบิ่งในช่องมันก็สิขึ้นเองมันน่ะครับบ่ต้องไปตกใจเด้อครับเด้อของผมก็เป็นคือกันแบบนี้ แต่ผมก็บ่รู้หรอกว่ามันเป็นหยังแต่ว่าคิดว่ามันอาจสิเป็นซุช่อง เพราะผมก็เข้าไปอ่านในคอมเมนต์ไอ้เพิ่นเขียนไว้เพิ่นว่าไอ้ เป็นหยังไอ้ที่ว่าช่องเราติดตามแล้วมันคือกลับมาให้เราติดตามใหม่แบบนี้นะ แต่ก็ของผมก็เป็นครับผมก็ไปอ่านคอมเมนต์อ่านไอ้ไปส่องช่องเพิ่นว่าซั่นไปบ่แม่นไปส่องดอกไป ไปคอมเมนต์เพิ่นนั่นล่ะผมเห็นไอ้นี่ อีกคลิปหนึ่งผมก็เลยเข้าไปเบิ่งอะนะ บ่ต้องตกใจไปหรอกครับเราค่อยเป็นค่อยไปก็ได้อิหยังก็ได้ เขามาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้แหน่ มื้อนี้พามาถามว่า พี่น้องอยู่เฮ็ด YouTube นี่ได้ไปโปรโมตไอ้ช่อง ทางใดแหน่ถ้ามีความรู้หรือไปเฮ็ด นี่ก็มาแนะนำ หนุ่มอูแหน่เด้อครับ ถึงสิบ่ได้ไปโปรโมตโปรหยังก็คือว่าไอ้ความรู้ที่ว่า ผมไปนี่มามันถูกหรือมันผิดผมก็อยากรู้คือกันนะ เพราะว่าไอ้ที่สำคัญบ่หยังดอกก็ที่อยากไปไอ้โปรโมตว่าโปรโมตฟรี <laughs> คันไอ้โปรโมตเสียเงินบ่ไปเด็ดขาดบ่มีเงินเนาะ <laughs> นะครับเป็นกำลังใจให้กันครับผมพี่น้องอีสานต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมือง อยู่ พี่น้องเมืองนอกเมืองนา พี่น้องสปป.ลาวเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันครับผม มีอิหยังก็คอยเว้าคอย ปรึกษากัน ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษณที่นี้เลยเด้อครับเด้อ หนุ่มอุบลคนชุมพรก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ